สวัสดีทุกคนด้วยนะพะยะค่ะสวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดีพะยะค่ะสวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะพะยะค่ะสวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดี มีข่าวไม่ค่อยดี จะมาบอกทุกคนให้ได้รับรู้ มีข่าวไม่ค่อยดี ไม่ดีเลยแหละ ข่าวไม่ดีอ่ะ ข่าวไม่ดี จะมาบอกให้ทุกคน ได้รับรู้ ข่าวไม่ดี รู้สึกเฟลตัวเอง ใช่ อาจารย์รู้ อาจารย์รู้ อาจารย์รู้ว่าคือข่าวอะไร เพราะว่าอาจารย์เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ข้าพเจ้าจะบอกว่าเมื่อคืนใช่ไหม ข้าพเจ้าไปล่าสัตว์ เสร็จประมาณสักตีสี่ก็ยืนขายสัตว์ เสร็จประมาณสักตีห้าครึ่ง ยืนขายสัตว์เสร็จสักตีห้าครึ่งก็ไปเหม่อพิซซ่า เสร็จกลับมา6 โมงก็เข้ามาเหม่อพิซซ่าต่อ แล้วข้าพเจ้าก็วูบ แล้วข้าพเจ้าก็พะยะค่ะทุกคน ตอนนี้ ปากฉลามหาย บัตรประกันอาวุธหายใบหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้เอาเก็บเข้าตู้ ไม้กอล์ฟไม่หายพะยะค่ะไม้กอล์ฟไม่หาย ไม้กอล์ฟมีบัตรประกัน แต่ปากฉลามหาย เพราะว่าลืมเก็บเข้าตู้ เพราะว่าวูบหลับตื่นอีกทีประมาณ8 โมง 8 โมงเกือบ9 โมง หมอมาเรียกตอนอยู่ในตู้ ตื่นมาตกใจเลย มีอาจารย์ซัมเมอร์กับถนนอยู่ในเมืองพอดีตอนนั้น ก็เลยให้อาจารย์ซัมเมอร์กับถนนไปรับที่โรงพยาบาล ก็คือตอนนี้ปากฉลามหายกับบัตรประกัน อาวุธหายใบหนึ่ง แต่ไม้กอล์ฟไม่ได้หายนะ ไม้กอล์ฟยังอยู่ เพราะว่าไม้กอล์ฟมันมีบัตรประกัน แต่ว่าไม่ได้ตีบัตรประกันปากไว้ เพราะว่าแม่ไม่ได้เอามาเล่นไง นั่นแหละที่จะแจ้งข่าวก็มีเท่านี้แหละ คือ ที่ร้านพิซซ่า แล้วปกติเป็นคนที่ จะเก็บอาวุธไว้ที่ตู้ แต่ว่าวันเนี้ยมั่นใจว่าตัวเองยังไม่หลับแน่ แต่ว่าสุดท้าย ก็วูบไป ช่วงประมาณ6 โมง วูบไปถึงประมาณ8 โมงเกือบ9 โมงอ่ะ หมอได้ยินเสียงหมอเรียกในตู้พอดี ปากฉลามหาย1ใบ เอ้ย ปากฉลามหาย1กับบัตรประกันหาย1 ก็ยังไม่ขึ้นปากก็ได้ไปใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยใช้ใน story ไงก็ข้าพเจ้าก็ยังไม่ต้องขึ้นปาก ก็เอาไว้ก่อน เพียงแต่ว่ามันหายไปแล้วแค่นั้นแหละเราให้ฟังเฉยๆแถลงการให้ฟังเฉยๆว่า เพราะว่าปากไม่ได้ค่อยใช้ ที่ไม่ได้ทำบัตรประกันปากไว้อะเพราะว่าปากมันไม่ได้เอามาเล่น story ไง อาจารย์เข้ามาหาหน่อยอาจารย์ เข้ามา training หน่อยดิ อาจารย์ซัมเมอร์อยู่ไหมเข้ามา training หน่อย ไม้เอกพะยะค่ะเมื่อคืนเสร็จพี่ ไม้เอกที่พิซซ่าปากฉลามหายกับบัตรประกันหาย ใบหนึ่ง ข้าวหมดพะยะค่ะแล้วก็วูบตัวเองวูบหลับ มัน คือมันแบบว่าอะไรนะ มันแบบเข้าใจนะว่าเข้าใจว่าแบบหาใหม่อ่ะมันหาได้ไม่ใช่ค่ะเอไม่อ่ะหาใหม่หาได้แต่มันเฟลตัวเองอ่ะที่แบบปกติเป็นคนที่แบบ เก็บเข้าตู้อ่ะแต่วันนี้แบบเผลอเลยอ่ะมันเฟลตัวเองตรงเนี้ย คือมันเฟลตัวเองว่าปกติเป็นคนเก็บอาวุธเข้าตู้ก่อนจะเหม่อพิซซ่าใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าทุกคืนที่จะมาเหม่อจะต้องเอาเก็บอาวุธเข้าตู้ก่อนแต่วันนี้มันแบบมันมั่นใจตัวเองเกินไปอ่ะมันเผลอเลยมันเฟลตรงเนี้ย มันเฟลตรงที่ตัวเองทำไมวันนี้กูไม่เก็บเข้าตู้วะอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคนก็ที่จะมาบอกก็มาบอกเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าแบบ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าเมืองไปทุกคนจะแบบไม่รู้ไงว่าแบบทำไมไม่เอกอะไรเงี้ย เข้าเมืองไปเดี๋ยวทุกคนจะแบบจะได้แบบไม่ต้องถามว่าปากฉลามหายไปไหนหรือว่าบัตรประกันอาวุธหายไปไหนอะไรเงี้ย ก็มาแจ้งในเทรนนิ่งตรงนี้แล้วกันเพราะว่ายังทำใจเข้าเมืองไม่ได้อะ นี่บัตรแก๊งก็ยังไม่ได้ไปเอาที่สภานะบัตรแก๊งแล้วก็ ไอ้วัตเปิลคอยอ่ะไอ้ตัวนั้นยังไม่ได้ไปเอาแต่ว่าแท็กแก๊งถนนให้มาละ เฟล เฟล เอ้ยขอบพระคุณจีเนลขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณจีเนลเสด็จน้อง รู้ตัวตอนอยู่ในตู้แล้วพะยะค่ะรู้ตัวตอนหมอเรียก รู้ตัวตอนหมอเรียก อยู่ในตู้ คือ ไอ้บัตรประกันปากฉลามอะไม่ได้ทำไว้ เพราะว่าไม่คิดว่ามาเอาเล่น story เลยไง ทำแต่บัตรประกันไม้กอล์ฟไว้ เกรงใจอ่ะจีเนล มันยังไม่เอาจริงๆ คือตอนเนี้ย ปากฉลามอ่ะมันยังไม่จำเป็นสำหรับข้าพเจ้าเลยในที่เกี่ยวกับ story นะ ยังไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่เพียงแค่มัน fail อ่ะ มัน fail ในแบบมาตายอะไรง่ายๆอ่ะ มัน fail เพราะว่ามันมาตายอะไรง่ายๆแบบ คือแบบ อย่างที่บอกอ่ะ มันก็จะวนกลับมาคำถามเดิมคำตอบเดิมก็คือแบบว่า เราพยายามเก็บแบบ เก็บของเข้าตู้ก่อนเหมือนพิซซ่าตลอด แต่วันนี้เรามาตาย เพราะว่าเรามั่นใจว่าตัวเราจะไม่หลับ แต่เราดันวูบ หลับ ตายแบบเท่ๆไม่ตายนะ มาตายแบบเหมือนพิซซ่าตายอย่างเงี้ย มันเฟลตรงนี้แหละ ก็มาบอกเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันประมาณช่วงแบบ ค่ำๆเย็นๆเลย มาแจ้งให้ทราบตรงนี้ก่อน แจ้งให้ทราบก่อนนะ คือเดี๋ยวข้าพเจ้าขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อน ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะทุกคน เจอกันใหม่ตอนเย็นๆนะ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันพะยะค่ะ ตอนเย็นๆ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง